ยาแคปซูลสมุนไพร ร้าน ND เก้า ตราค้างคาวดำ เป็นยาแผนโบราณ เป็นยาสามัญประจำบ้าน สรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ยาแคปซูลสมุนไพร ร้าน ND เก้า ตราค้างคาวดำ
ที่เป็นครั้งแรกก็ ไปฉีดยา <coughs> ฉีดยา ได้หมดหมดน้ำหมดน้ำใน ในกระติกนะหมดน้ำในกระติกเราก็ เอาลง เอาลงแล้วผสมยาใส่ใหม่ พอยาใส่ใหม่แล้วที่นี่พอ ขึ้น ลุกไม่ขึ้นเดินไม่ได้เลยก็เอามาบ้านเอามาบ้านก็นอนอยู่ที่บ้านนอนดูเขาไปเขามาเนี่ยโหกลุ้มใจ สามเดือนที่เป็นอยู่เดินไม่ได้นอนที่บ้านนอนอยู่หน้าบ้าน เดินไม่ได้เลย โหสามเดือนเต็มเต็มเลย ฟังวิทยุ ฟังวิทยุเขา สัมภาษณ์ ผู้ใหญ่ โอ้ผู้ใหญ่ก็เอาผู้ใหญ่บ้านเราเนอะวะ เลยก็ มาหาเขา ได้ยาไป ยา ND เก้าตราค้างคาวดำ พอกินเข้าไป เออ ลงขึ้น มันก็ดีขึ้นเยอะเลยเนี่ย รู้สึกว่าดีเลย ร่างกายร่างกายเบาขึ้น ร่างกายเรานั่นนะเบา แล้วก็ทีนี้ก็เดิน มันเดินเดินก้าวได้ยาวแต่ก่อนมันก็เดินต่อแต่ต่อ ที่นี่มากินข้าวอะไรเข้า เอา ขาก้าวดีเลย เอาเอาของมาขายเนี่ยเออ มาขายที่บ้านนี่ ขายที่วังจิก อ๋อเดินได้ดีแล้วเนี่ย แล้วก็สั่งต่อ กิน กินหมดไปสองกล่องแล้ว ปวดเมื่อยทั้งตัว ทีนี้พอนั่นได้ยามากินเนี่ยเบาไปเลยเนี่ย ดีแล้วเนี่ย ขาเคยเนี่ยดีเนี่ย แล้วมันก็ ดูเลือดฝาดมันก็จะดีขึ้น มือมันจะติดติด มือไอ้มือติดติดติดมันมันไม่ค่อยมีเลือด กินยานี่เข้าไปเลือดมันเดินดี มันก็เหยียดได้ดี เหยียดตรงแต่ก่อนมันไม่ก็งงอมันไม่ค่อยเข่าทีนี้พนมมือก็มันก็เข่าแล้ว นั่งสวดมนต์สวดพรได้ดีแต่ก่อนมันปวดเมื่อยพนมมือมันก็งองออย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ทีนี้มันมันเหยียดตรงได้ เนี่ย พวก เออดีเว้ย ไปซื้อมาใหม่ จะกินเรื่อยๆไปเลยท่านนะแต่มันดีเราก็กินเรื่อยไป พอได้อีเนี่ยคนชั่วไม่ตึงแล้ว พอทางในก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเมื่อยค่อยปวดแล้วแต่ก่อนมันปวดเมื่อย นั่งเนี่ยปวด ปวดเมื่อยตามกล้ามอาการทางในมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวนี้ดีแล้วที่เป็นตึงเป็นอะไรกินยา เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำหายหายแล้วเนี่ยทีแรกเป็นขาเดินไม่ได้ แต่เดิมเลยขาเดินไม่ได้ ลุกลุกไม่ได้เลย พอนั่น พอได้ นั่นหายามากินเอามันก็ดีขึ้นเรื่อยดีเรื่อยๆขึ้นมา
ยาแคปซูลสมุนไพรร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำเป็นยาแผนโบราณยาสามัญประจำบ้านเป็นยาที่ผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการองค์การอาหารและยาจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยผ่านอย.ไม่มีสารสเตียรอยด์เจือปนยาแคปซูลสมุนไพรร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำสรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หก สี่ สี่ ห้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด หก เจ็ด ยาแคปซูลสมุนไพรร้าน เอ็น ดี เก้า ตราค้างคาวดำ กล่องสีแดงค้างคาวสีดำ